สวัสดีครับ คลิปนี้ก็อยู่กันที่ร้านยำจี๊ดจ๊าดนะครับ วันนี้เป็นวันที่ขายวันแรกของปีเลยนะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เอ่ออันนี้กำลังทำยำยำยำมาม่านะคะทะเลหมูสับใส่ได้
ยำมาม่านะครับ
มาม่ารวมแล้วค่ะพี่ ร้อนมาก
นี่นะครับบิน ถึงแม้จะหยุดไปเนิ่นนานกลับมาทีไรก็ขายดิบขายดีเช่นเดิม
นี้ลูกค้าสั่งแยกเส้นนะคะ
ปีใหม่ที่ผ่านมาก็ เห็นไปเที่ยวกลางเต็นท์กันอยู่แถวเหนือนะครับ เป็นเด็กดอย
หนาวมาก กลับมาเสียงเปลี่ยน
เมืองชลก็หนาวนะ เมืองชลก็ เลขสิบกว่าเหมือนกันนะ
โอ้ไม่น่าไปหนาวที่นู่นเลยเนาะเปลืองตังค์ ไปหนาวที่นู่น
มันไม่ได้ feel ไง มันไม่ได้ feel
แล้วก็โหไปเที่ยววัดมาทั้งนั้นเลยค่ะ เที่ยววัดจนเด็กๆบอกว่าเบื่อค่ะเบื่อ ไปเชียงใหม่ต่อด้วยเชียงรายแล้วก็ แล้วก็กลับ
แล้วตีรถกลับเลยเหรอ ไม่ได้พักกันใช่ไหม
เอ่อพักพักค่ะพี่นอนไปนอนที่อื่นไปสาม ไปสามคืนอยู่นะคะพี่
อ๋อ
อันนี้เป็นเครื่องยำมาม่านะคะ
นี่ครับ
แยกเส้น
นึกว่าเที่ยวเสร็จตีรถกลับเลย
ไม่ใส่ผัก
ก็เห็นอีกทีหนึ่งเช็คอินนครสวรรค์แล้ว
หนูถ้าหนูตื่นถ้าหนูเช็คอินที่ไหนคือหนูตื่นค่ะพี่
อ๋อ
ไอ้ที่จังหวัดอื่นอะที่ไม่เช็คอินอะคือไม่ตื่นค่ะพี่หลับ
ครับ
พี่ตั้มอยู่คนเดียวขับรถอยู่คนเดียว คือไปก็ไม่ไม่ได้ช่วยอะไรเลยค่ะพี่ไปเที่ยวอย่างเดียวอะ ใครถามว่าทางนู่นทางนี่อะไรแบบไปทางไงไปทางไหนไม่รู้อะค่ะพี่หนูหลับอย่างเดียว
ใช้เปิด Google นะครับ อ๋อ วันนี้ไม่มีหอยแครงนะ
มีมีหอยแครงค่ะเอาเอาลงเอาไอ้นี่ไม่ทันหอยแครงมีอยู่ แล้วก็มีอีกแกะไม่ทันค่ะลูกน้องไม่มีวันนี้
อ๋อ ถ้าหอยแครงไซส์ใหญ่ทางร้านจะแกะมาแบบนี้เนาะ
อ่าใช่ค่ะเดี๋ยวจะบอกว่าหาก่อนก่อนหยุดไปอะเนาะจะเป็นจะแบบว่าไม่ได้แกะข้างหนึ่งคือมันมันตักขึ้นไม่ได้จริงๆค่ะหนูเลยแบบ
ครับ
ไว้ฝาหนึ่งให้มันตักง่ายๆด้วย อันนี้ยำเส้นแก้วนะคะ
วันนี้ลูกค้านั่งกันเกือบเต็มร้านเลยนะครับ
ค่ะเส้นแก้วรวมนะคะ
บริเวณด้านหน้าอีกนี่นะครับเส้นแก้ว
เจ็ดสิบบาทค่ะ ลูกค้าเยอะมากต่อวันพี่เนี่ยที่ทำไปแล้วเยอะมากเลยนะบินอะ
ครับ ทีแรกจะออกมาตั้งแต่ประมาณสี่โมง นี่สองจิตสองใจกลัวจะมีคนมาร้องเพลงเนาะ
จะบอกว่าดูนะ
นี่นะครับ
บินบินอัดกันเยอะมากเลย
นี่เพิ่งเปิดนะ
จะบอกว่าเยอะจริง
คือขายวันแรกของปีนะครับ
วันแรกของปี เฮียแทนบอกว่าแม่ขายได้แล้วเดี๋ยวหนูไม่มีตังค์ไปเที่ยว
อืม นี่ครับ
พยายามทยอยให้ขายอยู่
วันนี้ไม่ได้ออกมาเนาะ
มาค่ะ มาค่ะขอแบงค์ม่วงขอแบงค์แบงค์ห้าสิบ
<laughs>
เราเรียกแบงค์ม่วงขอแบงค์ม่วงหน่อยแบงค์ม่วงที่ยายให้หนูอะ
ไม่เป็นไรแม่หาตังค์เก่ง อ๋อ มีทวงบอกที่ยายให้ด้วย
ใช่ยายให้ไว้
คอหมูแสดงว่าไม่ทัน
ใช่คอหมูเอาขึ้นไม่ทันอบไม่ทันด้วย
เพราะว่าวันนี้ผู้ช่วยไม่มานะครับ แต่ยังอยู่ใช่ไหม
ไม่อยู่ค่ะ
เอาไม่อยู่แล้วเหรอ
ไปแล้วค่ะใช่ <laughs> แม่ค้าโดนหลอกอีกแล้ว เขาบอกว่าเขาจะอยู่หนูก็เลยบอกว่าเออ ถ้าอยู่อ่ะเดี๋ยวพี่ให้ ให้กินเออ จะได้ไม่ต้องเอาเงินตัวเองออกมากินยำแซลมอนนะคะ ไม่รู้คุยกันที่ท่าไหนหนูไม่เข้าใจเขาหรือเขาไม่เข้าใจหนูก็ไม่รู้พี่
ก็คือส่วนมากที่ลูกน้องออกไปเนี่ยไม่ได้มีความขัดแย้งอะไรกันนะครับ แต่ จะเป็นเพราะว่าทางร้านหยุดเนาะบางทีก็หยุดแบบหยุดติดติดกันหลายวันนะครับ
ไม่เป็นไรหนูเข้าใจ
ครับ
ใครไม่เข้าใจหนูเข้าใจอะค่ะหนูเข้าใจเขา แต่จริงอะก็อยากทำเองนะถ้ามีเวลาเยอะอะพี่หนูอยากทำเองทุกอย่างเลยหนูไม่อยากจ้างใคร
แต่บางทีบางทีแบบ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ซื้ออีกแล้วจ้า
อินเทนซะด้วย มาแล้วครับนู่น ไปเอารูบิกมาแล้ว
ลูกค้าได้แล้วค่ะพี่มาม่าที่บอกว่าแยกเส้นเนาะแล้วก็ยำแซลมอนแล้วก็ยำเส้นแก้วนะคะ เส้นแก้ว ของพี่ ร้อยห้ากับร้อยสี่เป็นสองร้อยเก้าจ้ะพี่ ร้อยห้าแล้วก็อันนี้เจ็ดสองสิบสี่นะคะหนู ขอพี่สแกนเนาะหนูแยกให้เป็นชุดๆเลยนะคะพี่
จ้ะขอชามกับช้อนด้วยค่ะ
อ๋อได้ค่ะ
ทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ
สองร้อยเก้าสิบจ้ะพี่ สองร้อยเก้าสิบจ้ะพี่ อันนี้แซลมอน ชามอยู่ในนี้นะคะสองใบขอบคุณนะคะพี่ โต๊ะสองพี่ตั้มมีข้าวเหนียวหนึ่งผ้ากุ้งดิบเผ็ดน้อย ที่นู่นนะทั้งหนาวแล้วก็โดนฝนพี่กลับมาเลยโอ้โหเสียงเปลี่ยนกันเป็นแถว แต่ว่าตรวจแล้วนะคะปลอดภัยค่ะเพราะลูกไปโรงเรียนต้องตรวจหมดอยู่แล้ว
ครับ ของน้ายำอะไรเอ่ย ยำไส้กรอกครับ
เอ้ยบินเขาอยู่นี่แล้วพี่ตั้มเดี๋ยวรอสักครู่จ้า หนูอ่านมาอยู่ อันนี้จะเป็นผ้ากุ้งนะคะดิบจ้าเผ็ดน้อย
นี่ครับผ้ากุ้งน่าจะไม่ได้เห็นกันถ้าแก่เลยเนาะ
ค่ะ แต่วันนี้ออกบ่อยนะคะพี่ประมาณห้าจานหกจานแล้วอันนี้
อ๋อ ที่ไม่ค่อยได้เห็นบ่อยคือแอดไม่ค่อยได้มานะ
แอดไม่ค่อยได้มาหนึ่งแม่ค้าไม่ค่อยได้ขายสองค่ะพี่
ก็หลังจากนี้ไปก็อาจจะได้ชมกันบ่อยขึ้นนะครับเพราะว่าแอดเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วนะ
ลาบเส้นแก้วหมูกุ้ง อันนี้อันนี้ไม่เคยออกแน่นอน มีแต่ยำเส้นแก้วอะไรอย่างนี้อันนี้ลูกค้าสั่งลาบ
ลาบเส้นแก้ว
ค่ะ
มันจะเป็นยังไงมาดูกัน มาแล้วครับ หมู โดยมือวางอันดับหนึ่ง
เดี๋ยวนี้หอยนางรมต่อ เอาขึ้นก่อน
วันนี้คงยังไม่มี plan ที่จะหยุดใช่ไหม
<laughs> มีค่ะ วันที่สิบ วันเด็กอะค่ะพี่
อ๋อ
สิบสี่สิบห้าเนี่ยหยุด
โอเค
แต่ตอนนี้ขายยาวก่อนยาวของหนูอะแค่ ที่สุดแล้วนะสิบวันเนี่ยคือที่สุดแล้ว
ครับ
ฝากไว้ตรงนี้ใช่ไหมคะ จ้าเสียบได้เลยค่ะ ลูกค้าบอกว่าเริ่มชินแล้วล่ะ โอ้โห
นี่นะครับ
ชินแล้วแหละเป็นสิบกว่าปีแล้วแม่ค้าทำแบบนี้ อันนี้คือลาบเส้นแก้วค่ะหมูกุ้ง
นี่ ถูกแล้วนี่นะครับ
เจ็ดสิบบาทนะคะ
เจ็ดสิบบาท
ไป โต๊ะเดิม
ชม โอ้โห บินนี่หนาปึกครับ
หอยนางรม เดี๋ยวขาดมะม่วงปูม้า พี่ต้อมพี่พี่บอกโต๊ะสองให้หน่อยลูกค้าสั่งปูม้าน่ะ
เมื่อกี้นี้ได้ยินอะไรนะพี่ต้อมหรือพี่ตั้ม
อ๋อ
พี่ต้อม
หนูมีพี่เต่าเต่าเยอะไปหน่อย เรียกผิดเรียกถูกเดี๋ยว เรียกผิดชื่อได้เดี๋ยวโดน เออบอกลูกค้าว่าวันนี้มันเป็นสองตัวใหญ่ร้อยยี่ลูกค้ารับไหมถ้าไม่รับไม่เป็นไร อันนี้หอยนางรมนะคะยังไม่ครบเดี๋ยวมีหอมเจียวแล้วก็สะระแหน่
นี่ครับหอยนางรม
ก็ครบแล้วนะพี่ตั้มสามจาน ต่อไปไส้กรอกหมูยอแยกน้ำพิเศษ
ก็ให้ชมกันเป็นยำสุดท้ายนะครับ สำหรับคลิปนี้
ไส้กรอกหมูยอ แยกน้ำพิเศษ แยก โอนพอดีคืออะไร อันนี้ธรรมดาจะเจ็ดสิบพิเศษแปดสิบบาทนะคะ ไม่ได้ให้ดูใช่ไหม หนูจะบอกว่าหนูหั่นชิ้นใหญ่อยู่นะไส้กรอกแต่หมูยอมันหั่นได้แค่นี้จริงๆว้ายแสบตา อะไรเข้าตาไม่รู้ พริกกระเด็นเข้าตา มีเรื่องราวตลอด เสียบตามาก แปดสิบบาทจ้า
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกันไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับคลิปโดนใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ